เรียกว่ามีการแชร์กันสนั่นสำหรับคลิปทหารเขมรกำลังขุดสนามเพลาะหรือคูเลตพร้อมกับสร้างบังเกอร์ใกล้ชายแดนกัมพูชาไทยติดกับจังหวัดสระแก้วซึ่งหลายฝ่ายพยายามตรวจสอบว่าเป็นการขุดในพื้นที่ไหนของจังหวัดสระแก้วและภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือพื้นที่อื่นหรือไม่ขณะที่ในช่วงเวลา 17:30 น.ของวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเพจ Army Military Force ได้รายงานข่าวกรณีดังกล่าวว่าทหารกัมพูชากำลังระดมพลขุดสนามเพลาะหรือคูเลตพร้อมสร้างบังเกอร์ในบริเวณชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วแล้วพร้อมกับแนบคลิปประกอบการรายงานเช่นกันได้ประสานกรณีดังกล่าวไปยังหน่วยข่าวของกองทัพและกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วซึ่งได้รับการยืนยันว่าทหารกัมพูชามีการระดมพลขุดสนามเพลาะคูเลตพร้อมสร้างบังเกอร์จริงซึ่งทำให้พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณหน้าแนวแถวตาพระยาและโคกสูงรวมทั้งปรับปรุงหลุมบังเกอร์ตามปกติซึ่งกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วดูแลพื้นที่ดังกล่าวประกอบด้วยชุดเฉพาะกิจตาพระยาชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 ซึ่งสลับพื้นที่กันดูแลแต่ละจุดตลอดแนวชายแดนได้เตรียมความพร้อมตามแนวชายแดนตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเคยมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาล่าสุดเมื่อช่วงวันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาที่บริเวณพื้นที่ชายแดนบ้านคลองแผงตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วตรงข้ามกับบ้านบันเตียเมียนฤทธิ์ตำบลโคกละเมียดอำเภอทมพวกจังหวัดบันเตียเมียนเจย โดยทหารหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาหรือเฉพาะกิจตาพระยาสังกัดกองกำลังบูรพาได้ทำการลาดตระเวนพบทหารกัมพูชาเข้าไปผูกเปลและสร้างเพิงพักอยู่ท้ายแปลงการเกษตรในบริเวณพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงร่วมกันไว้ห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์ตามข้อตกลง MOU 43 ใกล้หลักเขตแดนที่ 36 จึงเข้าไปพูดคุยทักท้วงบริเวณจุดตรวจการโดยทหารไทยขอความร่วมมือไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวอีกและให้รื้อถอนออกไป แต่ปรากฏว่าทหารฝั่งกัมพูชามีการพูดคุยเสียงดังและชี้หน้า จึงมีการตอบโต้ไปว่าอย่าชี้หน้า พร้อมแจ้งกลับไปว่าให้บอกกับทหารนายนั้นไปว่าอย่าชี้หน้า คุยกันดีๆ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นการรุกราน พวกคุณรุกรานที่นี่ รุกรานประเทศไทย แล้วมาติดต่างว่าเป็นของคุณ ซึ่งกรณีตกเป็นข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดเพจกองทัพอากาศ Royal Thai Air Force โพสต์ข้อความระบุว่ากางม่านเหล็กระบบป้องกันฐานบิน กองบิน 3 เตรียมความพร้อมณที่ตั้งสระแก้ว พร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ในภาวะที่สถานการณ์ชายแดนต้องจับตาเป็นพิเศษ วันนี้กองบิน 3 ฝึกและเตรียมความพร้อมรบเพื่อการป้องกันฐานบินณที่ตั้งจังหวัดสระแก้วอย่างเต็มขีดความสามารถ นี่ไม่ใช่การซ้อมปกติแต่คือการบูรณาการขีดความสามารถขั้นสูง เพื่อการป้องกันเชิงรุก เราได้สนธิขีดความสามารถระบบตรวจจับเซ็นเซอร์ ทั้งภาคพื้นและอากาศยานไร้คนขับ UAV รวมกับกำลังภาคพื้นและควบคุมทั้งหมดผ่านระบบบัญชาการและควบคุม C2 สร้างเป็นม่านเหล็กป้องกันที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงทุกความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ การฝึกและเตรียมความพร้อมของขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของเรานั้นคือคำประกาศที่ชัดเจนที่สุดว่าเราเห็น เรารู้ และเราพร้อม ความพร้อมรบของเราในวันนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรุกราน แต่มีไว้เพื่อป้องปรามและตอบโต้ หากอธิปไตยของชาติถูกคุกคาม เสียงการฝึกซ้อมที่ท่านได้ยิน คือเสียงแห่งความมั่นคงปลอดภัย คือคำยืนยันว่าเราอยู่ที่นี่เคียงข้างท่าน ขอให้ทุกท่านอุ่นใจและใช้ชีวิตตามปกติ ทหารอากาศทุกนายพร้อมเป็นเกราะกำบังให้ท่านเสมอ